สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ปิดฝาโลง เต้นณัฐวุฒิฟันธง เลือกตั้งครั้งหน้า พลังประชารัฐไม่มีชื่อประยุทธ์ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เลขาธิการนปช.และแกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ โพสต์ข้อความแสดงความเห็นทางการเมือง ผ่านทางเฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังนี้หลังศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ การสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมล พ้นเก้าอี้รัฐมนตรี ถือเป็นการตอบโต้อย่างหนักหน่วง ฉับพลันทันที โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ข้อหาที่ทั้งสองคนโดนในทางการเมือง เรียกว่าข้อหาพยายามฆ่า หมายถึงการเดินเกมลึกลับซับซ้อน บนดินใต้ดิน จะพลิกมติเป็นไม่ไว้วางใจนายก คอการเมืองเชื่อกันว่า แม้ร้อยเอกธรรมนัสจะกล้ามใหญ่ขึ้นทุกวัน แต่ทำอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าหากไม่มีแบ็กอัพเป็นกำลังสำคัญ ระดับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ดังนั้นงานนี้จึงมีภาพความปริร้าวในกลุ่มสามปอ มีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างพรรคพลังประชารัฐ และอำนาจในรัฐบาล ที่จริงจะไปมองว่าฝ่ายพลเอกประวิตร ร้อยเอกธรรมนัส และพวกลงมือก่อน ก่อเหตุพยายามฆ่าทางการเมืองขึ้นก่อน ก็ไม่ถูกนัก เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าว บิ๊กในรัฐบาลมอบหมายปลัดกระทรวงใหญ่ ชื่อย่อชอชิง เดินสายตั้งพรรคการเมือง ธรรมดาของชอชิง ตีดัง การเดินสายตั้งพรรค คนเขารู้กันทั้งประเทศ ในวินาทีที่พลเอกประวิตร กุมบังเหียนพรรคพลังประชารัฐเป็นฐาน เป็นนั่งร้าน ให้พลเอกประยุทธ์บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี กลับมีข่าวน้องสองปอ มอบหมายปลัดชอชิง ไปตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาแบบนี้ นี่คือข้อหาพยายามเขี่ยพี่ใหญ่ ใช่หรือไม่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจจึงไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องที่คุกรุ่นอยู่ภายในอยู่นาน จนเห็นควันจากปล่องภูเขาไฟ เมื่อมีการพยายามเขี่ยก็ต้องมีการพยายามฆ่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป หลายคนฟันธงว่าอำนาจรัฐนี้คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน พอพลเอกประยุทธ์กระชับอำนาจรัฐบาล พลเอกประวิตรก็กระชับอำนาจพรรคพลังประชารัฐทันทีเหมือนกันข่าววงในว่ากันว่าตำแหน่งประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ แท้จริงแล้วพลเอกประยุทธ์คิดอ่านจะเข้ามานั่งเพื่อกระชับสัมพันธ์กับสสในพรรคด้วยซ้ำไป แต่พลเอกประวิตรใช้อำนาจหัวหน้าพรรคประกาศแต่งตั้งพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาขึ้นมานั่งทันที คำสั่งนี้ปรากฏทางสื่อมวลชนในช่วงกลางคืน อะไรมันจะด่วนขนาดนั้น นี่เรียกว่าเป็นเกมทันกันของทั้งสองฝ่าย เมื่อล้วงมือเข้ามาในพรรคไม่ได้พลเอกประยุทธ์ก็แก้เกมโดยการเดินสายพบปะประชาชนลงพื้นที่ถี่ยิบอย่างกับเลือกตั้งอาจมองได้ว่าการลงพื้นที่ที่จะทำให้สัมพันธภาพระหว่างนายกกับสสในพรรคใกล้ชิดแนบแน่นมากขึ้นแต่ในสายตาผมเห็นว่านี่จะยิ่งตอกย้ำความแปลกแยกแตกต่างและอาจจะขยายความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐมากกว่าเพราะถ้าดูพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์เลือกลงพบปะประชาชนชลบุรี ชัยนาท สุโขทัย ล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดที่ยืนข้างพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตั้งแต่ต้น ไม่มีพื้นที่ของสสในซีกพลเอกประวิตรหรือร้อยเอกธรรมนัสถ้าเดินต่อไปแบบนี้ลองเดาดูสิครับว่าหัวใจหรือความรู้สึกของคนเป็นพี่ใหญ่หรือสสลูกทีมจะเป็นยังไงแม้นายทหารสามปอจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวผูกพันกันกว่าค่อนชีวิตแต่ในทางการเมืองผมเชื่อว่าถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคพลังประชารัฐในมือพลเอกประวิตรจะไม่มีแคนดิเดตชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาพรรคการเมืองที่ปลัดชอชิงเดินตั้งน่าจะมีหัวหน้าพรรคชื่ออนุพงษ์เผ่าจินดาส่วนจะมีแคนดิเดตนายกชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไป สถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้อาจมองได้ว่าการยุบสภาหรือเปลี่ยนแปลงทางการเมืองคงเกิดขึ้นในระยะใกล้แต่สายตาผมไม่เห็นแบบนั้นเพราะแม้จะมีความขัดแย้งกันแต่ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะซีกพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงษ์รู้สึกตรงกันอยู่อย่างหนึ่งคือไม่พร้อมที่จะสละอำนาจเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งจะตีศอกโยนเข่ากันยังไงทั้งสองฝ่ายก็ยังเห็นว่าถืออำนาจไว้ก่อนยังไงก็ดีกว่าแต่ในโลกของความเป็นจริงเมื่อความขัดแย้งทางอำนาจมันเกิดขึ้นในจุดศูนย์กลางของอำนาจการจะรักษาและประคับประคองต่อไปเรื่อยๆเป็นเรื่องยากดังนั้นเจตนาของทั้งสองฝ่ายที่จะหักให้พังกันไปข้างหนึ่งไม่มีแต่สภาพนี้อุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาพลเอกประวิตรประกาศห้ามหัวหน้ากวนหัวหน้ากลุ่มทั้งหลายดูแลสสงานนี้เปิดท่อเพียงลำพังผู้เดียวช่วงเลือกตั้งรับรองจะใจป้ำเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางฝ่ายพลเอกประยุทธ์ได้ข่าวว่ามีการระดมกล้วยมหาศาลการอภิปรายไม่ไว้วางใจการลงมติที่ผ่านมาถึงขนาดสสหลายคนเรอออกมาเป็นกล้วยปารภกับเพื่อนสสด้วยกันว่าทั้งชีวิตตั้งแต่อยู่ในสภาไม่เคยยกมือไว้วางใจแล้วได้กล้วยมากมายขนาดนี้การเมืองจากนี้ไปจึงเป็นเรื่องกล้วยๆไม่ใช่ง่ายนะครับแต่เยอะ มองไปยาวๆ ผมว่าพลเอกประวิตรเอาพรรคพลังประชารัฐอยู่ แต่ไม่รู้พลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงษ์จะสร้างพรรคใหม่และครองใจสสได้หรือไม่ เพราะธรรมชาติของสองคนนี้ โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์มีความยโสลำพองในตัวเอง มองนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน ด้วยสายตาเหยียดต่ำตลอดมา เกือบแปดปีในการเข้ามาสู่อำนาจ พลเอกประยุทธ์ไม่เคยให้ความใกล้ชิด สนิทสนม หรือสัมผัสลึกซึ้งใจ แลกใจกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาก่อนเลย อยู่ๆจะมาพลิกเปลี่ยนกลับกลายชั่วข้ามคืน ผมว่าไม่ง่าย ไอ้ที่ลงพื้นที่ทีๆนานไปก็จะเห็นว่าปลอม ควักหัวใจสสที่ห้อมล้อมอยู่ออกมาดู ก็จะรู้ว่าไม่ใช่เพราะประยุทธ์ แต่เพราะประโยชน์ที่อำนาจของประยุทธ์มอบให้ ผมไม่ได้ยุให้ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันนะครับแต่ผมเห็นอย่างนั้นจริงๆ เส้นทางชีวิต เส้นทางอำนาจของพลเอกประวิตรต่างกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์อย่างมีนัยสำคัญ แม้ทั้งสามคนจะเข้าสู่ตำแหน่งผบ.ทบ.ได้เหมือนกัน แต่เส้นทางของพลเอกอนุพงษ์กับพลเอกประยุทธ์คือการเข้าสู่ตำแหน่งสูงสุดในกองทัพด้วยบทละครของอำนาจนอกระบบที่ขีดไว้หลังการเกษียณอายุราชการของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน คนเข้าใจการเมืองเขียนชื่อผบ.ทบ.ล่วงหน้าไว้ได้สองคน คืออนุพงษ์เผ่าจินดากับประยุทธ์จันทร์โอชา แต่สำหรับพลเอกประวิตรเส้นทางของเขายากยิ่งกว่านั้น คนคนนี้เดินเข้าสู่ตำแหน่งผบ.ทบ.ในยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทย นายทักษิณชินวัตร จุดนี้ชี้ให้เห็นว่าพลเอกประวิตรมีวิชาในการอยู่ร่วมกับนักการเมือง ในการร่วมงานกับพรรคการเมือง เข้าสู่กลไกอำนาจของฝ่ายการเมือง โดยที่อีกสองคนแทบไม่มีเลย ดูแล้วเกมนี้เทียบกันปอนต่อปอน พลเอกประวิตรจะเป็นรองน้องสองคนก็แค่เดินช้ากว่าเท่านั้นแหละครับแต่ผมว่าการเดินเกมทางการเมืองไม่ได้ช้ากว่า ดูการขยับหมากในพรรคพลังประชารัฐ ทางตั้งประธานกรรมการยุทธศาสตร์ และตั้งคณะทำงานฝ่ายกฎหมายก็แล้วกัน ใครจะไปนึกว่าวันหนึ่งนายทหารสามปอจะเดินมาถึงจุดนี้ แต่นี่คือคำสาปของอำนาจ เมื่อคนกลุ่มหนึ่งถืออำนาจยาวนาน วาสนาบารมี ผลประโยชน์ล้นเกิน ความขัดแย้งภายในก็ย่อมเปราะบาง และเกิดขึ้นง่ายถ้าถามว่าผมจะเชียร์ใคร ไม่ทั้งคู่แหละครับ ผมจะรอดูว่าจะจบลงแบบไหน และฝ่ายประชาธิปไตยจะสู้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า เอาว่าตั้งใจหักกันจนพังไปข้าง ถึงขั้นยุบสภาเร็วๆ ผมว่าไม่มี แต่ถ้าจะจบเร็วก็ด้วยอุบัติเหตุทางการเมือง จากความขัดแย้งแบบนี้แหละครับและไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าผมพูดแบบนี้แล้วฝ่ายโน้น เขาจะคิดได้ หันมาปรับความเข้าใจจูบปากกัน พวกนั้นเขาคิดได้เยอะกว่าผมอีก เพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์ เรื่องราวมันเลยจุดนั้นมาแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ